แนะนำจอยคุณภาพราคาประหยัดเกินคุ้มใช้งบไม่ถึง 1,000 จะทำอะไรได้บ้างไปชมกันครับ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้อยู่ที่ร้าน Hero Game Shop นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวแนะนำสินค้าเจ้าจอยตัวนี้นะครับผม 8 BitDo Ultimate C Wired กับ Wireless นะครับผมเป็น 2 แบบเลยนะครับผมราคาที่ผมขึ้นให้เลยนะครับค่อนข้างประหยัดและราคาเกินคุ้มนะครับส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยผมขึ้นให้เหมือนกันนะครับ support ในส่วนของ Windows Steam OS และ Android นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอยรุ่นน้องของUltimate 2.4G ตัวที่แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีม่วงครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผมสองสี2แบบประมาณนั้นที่ผมเอามานะครับผมส่วนราคาเกินคุ้มยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตแกะเจ้าตัวสีเขียวก่อนเลยละกันนะครับผม สีเขียวนี่จะเป็นแบบมีสายนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับโอเคในระหว่างเปิดนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าราคาเกินคุ้มยังไงแล้วมันทำอะไรได้บ้างแล้วข้อเสียเป็นยังไงนะครับส่วนข้อเสียผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวนะครับผมเพราะแลกกับราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับผมส่วนต่างกับเจ้าตัวที่แล้วยังไงนะครับผมเพราะตัวที่แล้วเป็นตัวจบไปแล้วใช่ไหมส่วนตัวนี้เป็นตัวประหยัดประมาณนี้เลยส่วนจอยก็จะห่อ ถุงโฟมไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ จะครอบอนาล็อกไว้นะครับผมเป็นที่ครอบโฟม กันกระแทกอะไรประมาณนั้นเลยแต่มี2อันนะครับผมแต่ผมน่าจะเอาออกมาแรงเกินไปเลยตกอยู่ในถุงโฟมนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูนะครับ เห็นไหมมี2อันโอเคก็เรามาต่อเรื่องเดิมครับผมก็ถามว่า มันทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรไม่ได้บ้างนะผมส่วนตัวนี้ด้วยราคาที่ถูกเลยไม่สามารถรองรับซอฟต์แวร์ของ Ultimate 8BitDo ได้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหามากๆนะครับผมเพราะว่าตอนผมเล่นเกมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์เลยนะครับผมไม่ได้เข้าไปยุ่งไปปรับอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมซื้อจอยมาใช้ก็เอามาใช้เฉยๆประมาณนั้นแต่อย่าลืมว่าเราสามารถปรับจอยเปลี่ยนปุ่มในเกมได้ประมาณนั้นเลย ฉะนั้นในซอฟต์แวร์ก็เราไม่สามารถใช้มันก็ได้นะครับผมเราไม่ใช้ก็ได้เราไม่ง้อประมาณนั้นและราคาที่ถูกประหยัดขนาดนี้เป็นผมซื้อนะผมซื้อเลยนะผมแบบว่าเลือกง่ายเลย ประมาณนี้ นะครับผมส่วนในกล่องก็จะมีคู่มือแถมมาให้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม มันเสียแค่อย่างเดียวคือไม่มี macro ให้แค่นั้นเองนะครับผมแต่เกมที่ผมเล่นหรือผมเชื่อว่าเกมหลายๆ เกมที่ทุกคนเล่นนะครับผม เป็นเกมที่ต้องใช้ macro ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับผมส่วนใหญ่ซื้อจอยมาเล่นก็ เพื่อความง่ายสะดวกอะไรประมาณนั้นนะผมซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ผมรู้สึกผมไม่ได้ใช้เลยนะประมาณนั้นค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากครับกับการแลกที่ว่าเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ไม่ได้ไม่ได้รองรับซอฟต์แวร์แค่นี้ผมว่าคุ้มมากๆครับแล้วมาต่อกันที่สีม่วงต่อนะครับผม หน้าตากล่องก็เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไร้สายนะครับผมแล้วก็มีที่ครอบโฟมครอบอนาล็อกมาให้เป็นไง2ตัว ประมาณนี้นะครับผมกันกระแทกเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะ คล้ายคลึงกับตัวที่แล้วนะผมแต่ตัวที่แล้วติดที่ว่ามี macro key ให้2ปุ่มด้านหลังนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ประมาณนั้น ตัวนี้อยู่ที่ราคา 750 นะครับผม ราคาผมขึ้นไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับผมถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนไปดูได้นะครับผม ส่วน trigger ก็ตามคอนเซปต์ของ 8BitDo ครับนุ่มนวล smooth นะครับผม เขาพยายามทำให้ทุกปุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะกดง่ายและใช้แรงน้อยนะครับผม ใช้แรงน้อยและค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ประมาณนี้เลย ดีไซน์จอยก็ถนัดมือนะครับผมไม่ใหญ่มาก ส่วนน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาด้วยนะครับผม ถ้าเทียบกับ Xbox แล้วเนี่ย8BitDo เบากว่าเยอะนะครับผม ฉะนั้นเวลาทำอะไรมันก็อาจจะถนัดขึ้น แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบ 8BitDo มากกว่านะประมาณนั้น ส่วน Xbox ผมใช้บ้างครับ แต่ส่วนใหญ่จะจับ 8BitDo ซะมากกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ามือถนัดมือ แล้ว trigger ที่ค่อนข้างที่จะ smooth กว่าในส่วนของ Xbox ด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลย นะผมชอบตรงที่ว่าราคามันน่ารักมากเลยอ่ะ มันประหยัดมากเลยอ่ะ ส่วนในกล่องก็ แถมสายมาให้นะผมเป็นเอาไว้ชาร์จจอยนะครับผม แล้วก็มีทางด้านของ receiver มาให้นะผม เป็นอยู่ใน ถุงโฟมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเปิดออกมาให้ดูนะครับผม โอเคครับ นี่เป็นตัว receiver จิ๋วๆแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับผม เป็นลายอิฐนะครับผม อิฐสร้างบ้านแล้วมาเนี้ย
What?
<laughs> ไม่ใช่นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมา test จอให้ดูนะครับ ในเมื่อมันไม่มีซอฟต์แวร์ที่รองรับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา test ในโปรแกรม tester ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะ test เจ้าตัวสีม่วงก่อนนะครับผม ที่จริงมันเหมือนกันแหละ แค่ตัวหนึ่งเสียบสายตัวหนึ่งเสียบ receiver และเชื่อมต่อ นะครับผม เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับผมว่าปุ่มใช้งานได้ปกติไหมหรืออะไรไหมโอเคครับหยิบ receiver ออกมานะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วเราก็เสียบเข้ากับPC หรือโน้ตบุ๊กของเราเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ เสียบไปแล้วนะครับผมจากนั้นให้กดปุ่ม Home นะครับผมปุ่ม Start นะครับกดไปปุ๊บไฟขึ้นนะเห็นไหมแล้วจอยก็ต่อติดเลยนะครับผมทำงานแล้วขึ้นเขียวแล้ว นะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าปุ่มอะไรเป็นยังไงปกติไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไป test เลยละกันนะครับผม มาดูที่อนาล็อกกันนะครับผม เป็นไงก็ smooth อย่างที่ผมบอกนะผมเก็บทุกเปอร์เซ็นต์นะผมทุกพื้นที่เป็นไง ประมาณนั้นค่อนข้างที่จะ smooth มากครับโอ้โหแล้วดู trigger ครับผมเก็บทุกเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างที่จะ smooth เลยครับ smooth ไปหมดนะครับผมคือมันกดแล้วมันฟินมากนะผมชอบมากเลย คือเราจะได้ความสนุกทั้งสองแบบครับก็คือหนึ่งเลยสนุกกับการกดจอย control จอยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือสนุกกับเกมไปด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะมอบความสุขให้อย่างมากนะครับผมต่อลูกค้านะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าราคาน่ารักมากและประหยัดด้วยคือการใช้งานเนี่ยเหมือนตัวรุ่นพี่เลยนะครับผมตัวรุ่นพี่ 2.4G อ่ะนะครับผมตัวที่แล้วนะครับผมการใช้งานเหมือนกันเลยแต่แค่ตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์แค่นั้นเองและราคาน่ารักด้วยประหยัดด้วยนะครับผม ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะผมเขารู้สึกผมว่าคุ้มกว่าตัวที่แล้วนะแต่ด้วยตัวที่แล้วอ่ะราคามันตัวจบอยู่แล้วล่ะ คือมันจะดีตรงที่มีซอฟต์แวร์อะไรประมาณนั้นครับด้วยความที่เป็นตัวจบอะนะ มาดูในส่วนของสีเขียวกันต่อครับโอเค แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับตัวนี้มีสายนะครับผม ใช้ไฟจาก PC หรือโน้ตบุ๊กเลี้ยงนะครับผมไม่ต้องชาร์จแบตนะผมส่วนเจ้าตัวสีม่วงเมื่อกี้เนี่ยต้องชาร์จแบตถ้าแบตหมดก็ชาร์จผมชาร์จไม่นานครับ เรามาดูสีเขียวกันต่อครับก็เหมือนเดิมนะผมอนาล็อกก็ mood เหมือนเดิมเก็บทุกเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นทุกพื้นที่เลย นะครับผม ฟินๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ กดลงไปก็รู้สึกแน่นๆนะผมให้ความรู้สึกว่ามั่นคงนะครับผม ส่วนเจ้าตัว trigger นี่ก็ ค่อนข้างที่จะ smooth นะผมเป็นไงเห็นไหมเขาเก็บทุกเปอร์เซ็นต์ทุกพื้นที่เลยนะครับผม มันจะให้ความรู้สึกมั่นคงนะครับผม ส่วนปุ่มเราไม่ต้องไปเซตอะไรมากครับเราก็ ทำเพราะว่ามันออกแบบมาเหมือน Xbox อยู่แล้วนะด้วยความที่ว่า support ทางด้านของ PC นะครับผมกับ Android ประมาณนี้เลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมจะใช้เจ้าตัวสีม่วงเนี่ยเจ้าตัวแบบไร้สายแบบ wireless เนี่ยครับผมไปเล่นเกม FIFA ให้ดูนะครับผมค่อนข้างที่จะ so good เลยนะครับ คือการใช้งานมันไม่ต่างกันอยู่แล้วผมระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวนะผมต่างกันแค่ตัวหนึ่งเป็น wireless ตัวหนึ่งเป็นมีสายนะครับผม ใช้เจ้าตัวนี้เลยไปหวด FIFA กันนะครับไปกันครับ
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม FIFA Online 4เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า ต่างจากจอยรุ่นพี่ตัวที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วยังไงนะครับผม ตัวนั้นเป็นตัวจบใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวประหยัดนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าไม่ต่างกันนะครับตัวนี้ประหยัดกว่านะครับผมแค่ใช้ซอฟต์แวร์ไม่ได้แค่นั้นเองครับไม่ใช่ปัญหา ตั้งค่าในเกมได้ครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับโมดิตทำไงครับผมส่งให้โทนี่โค้ชโทนี่โค้ชจะปั่นนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับเข้ามุมประตูไปนะครับผมเลือกที่จะปั่นหน้ากระโหลกเลยนะครับ ผมมั่นใจใน นิ้วตัวเองมากนะผม เห็นไหมสังเกตว่านักเตะผมหันซ้ายหันขวาตามนิ้วได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ประมาณนั้นครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบผม control ได้แบบว่า control ในสมองแล้วแบบออกมาจากมือแบบว่าแล้วแบบว่า ผ่านในเกมได้แบบดังใจนึกเลยนะครับผมทุกอย่างมันไปพร้อมกันหมดเลยอะประมาณนั้นนะมัน smooth มากมันทำให้ผมเล่นถนัดมากๆครับ ประมาณนั้นก็ซัดไปอีกลูกนะครับแล้วมาดูลูกนี้ครับผมโมดิตวิ่งมาครับ วิ่งครับ <laughs> พูดผิดครับไปนอนหนูเฉยโอเค เบนเซม่าครับยิงไกลอีกแล้วครับผมปั่นไกลลูกนี้ไปนะครับเบียดเสาเข้าไปเลยนะครับประตูหมดสิทธิ์รับเลยนะครับ ลูกนี้ผมไปรีบด้วยแหละประเด็นมั่นใจจัดนะว่าเข้านะหน้ากระโหลกโอเคครับสวยงาม ลูกหมุนติ้วเลยนะครับ โอเคมาถึงช็อตสุดท้ายนะผมเบนเซม่าเลี้ยงเดี่ยวมาจังหวะนี้ครับผ่านให้โมดริชครับผมโมดริชทำยังไงครับเลือกที่จะยิงไกลครับโอ้โหแล้วเข้าไปอย่างสวยที่สุดเลยครับลูกนี้ครับ เลือกที่จะยิงไกลตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โห จะได้ว่างดงามนะครับ ตุ้ม เข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ ผมมั่นใจมากเลยอ่ะประมาณนี้ก็จะเล่นคล่องๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าและท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมมาถึงช่วงนี้นะครับก็หากสนใจสินค้าจากทางร้าน Hero Game Shop นะผมสามารถทักเพจ ที่ Facebook ได้เลยนะครับหรือร้านค้าใน Shopee Hero Game Shop ได้นะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะครับก็สวัสดีครับลาไปก่อนครับ
Breathing you in when I want you out. Finding our truth in a hope of doubt. Lying inside our quiet drama. Wearing your heart like a stolen dream. Opening sky.